สวัสดีครับ ผมจานิกนะครับ หลังจากที่ได้รับคำท้าในโครงการ Ice Bucket Thailand จากนายใบนะครับ @bai89 เมื่อตอนราวๆตี 3ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ผมก็รับคำท้ามานะครับโครงการ Ice Bucket เนี่ยเราเริ่มมาจากนายมาร์คซักเคอร์เบิร์กเชิญชวนให้ คนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสาธารณกุศลนะครับ แล้วก็ไวรัลนี้เนี่ยก็ลามมาถึงในประเทศไทย โดยในประเทศไทยเนี่ยชาว Blognone คุณมาร์กเนี่ยก็ได้นำโครงการนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ไวรัลมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็ถึงคิวผมนะครับ โดยนายใบนะครับ ส่งคำท้ามานะครับ ผมก็ได้รับคำท้านะครับ โดยบริจาคไปยังศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงานะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะนำหนังสือนะครับ1กล่องใหญ่นะครับ ประมาณเกือบ20 กว่าเล่มไปบริจาคที่มูลนิธิกระจกเงาเหมือนกันนะครับนะสำหรับผมนะครับมี 3 ผู้ challenge นะครับ ต่อไปนะครับ1นะครับพี่ก๊อกนะครับ @epinephrinerx นะครับจากโรงพยาบาลรามาธิบดี 2 พี่แปะนะครับจากไทยเนติเซนแล้วก็สุดท้ายนะครับตาเล็ก วินโด้เก้าแปดเอสอี จากกรุ๊ป2006 Thailand นะครับ เอาเลย สุดท้ายเลย